อ๋อนี่จับมือกันเป็นภาพชื่นมื่นนะฮะเป็นหนึ่งภารกิจเลยนะครับที่หลี่เฉียงจะต้องทำสานสัมพันธ์กับออสเตรเลียนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เราได้ข่าวนะเรื่องของการออกมาพูดนะออสเตรเลียบอกว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้ไร้เดียงสาเนาะ naive นะไม่ได้ไร้เดียงสาขนาดนั้นรู้ว่าอะไรเป็นอะไรรู้เกมดีนะแน่นอนเข้าใจว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็ประเทศจีนก็เป็นเขามีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจนะแต่ก็ไม่ประมาทนะเรื่องของบางเรื่องแล้วกันนะที่ทางออสเตรเลียเป็นห่วงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชน เพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างมี conflict แล้วก็มีทั้ง pros and cons นะฮะทั้งผลประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็ทั้งอะไรบางอย่างที่เห็นไม่ตรงกันเนี่ยก็ aware อยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดคุยครั้งนี้จึงเต็มไปด้วยหลายๆ บทบาทแล้วกันนะของทั้งคู่นะฮะซึ่งหลี่เฉียงเองเนี่ยก็ยอมรับนะบอกว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเรื่องของความเห็นต่างนะฮะอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างนะครับแต่ว่าความสัมพันธ์กับออสเตรเลียเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญนะแล้วก็เยี่ยมไปเลย วันนี้นะฮะหลี่เฉียงประกาศเลยครับบอกว่าความสัมพันธ์ครับ Tie with Australia are back on track นะฮะตอนนี้กลับมาสู่เส้นทางอีกแล้วนะครับหลังจากความสัมพันธ์ที่ดูจะห่างหายห่างเหินไปสักพักหนึ่งวันนี้กลับมา on track อีกแล้วนะก็การเดินทางมากระชับความสัมพันธ์นะของผู้นำแบบนี้มันเป็นเรื่องจำเป็น แล้วเราเห็นเนี่ยการส่งหลี่เฉียงเนี่ยออกมาเดินสายต่างๆเนี่ยมันมีนัยสำคัญทางการเมืองนะเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าไปทำไมไปกันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเรามองให้ขาดเนี่ยทุกๆอย่างเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยเขามีการวางแผนอะไรกันแบบเต็มไปหมดวางหมากวางกลยุทธ์นะฮะเศรษฐกิจจีนเราก็รู้ๆอยู่นะตอนนี้เนี่ยมันมีหลายเครื่องยนต์หลายมิตินะครับอสังหาริมทรัพย์ถ้าเราพูดถึงความย่ำแย่เนี่ยเราจะเห็นอสังหาริมทรัพย์ที่ก็ยังไม่ฟื้นตัวนะครับเรายังต้องการการกระตุ้นอีกพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างนี้นะเครื่องยนต์หรือเครื่องจักรที่จะกระตุ้นตัว จี ดี พี ของจีนกลับมาได้เนี่ยหนีไม่พ้นเรื่องของการส่งออก แล้วก็การสานสัมพันธ์กับชาติต่างๆเนี่ยมามองตรงนะโคตรสำคัญเลยนะครับเราอาจจะได้เห็นบทบาทของหลี่เฉียงเนี่ยเดินทางไปยังที่ต่างๆอีกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่ประสานสัมพันธ์กันแบบนี้นะฮะการส่งออกซบเซานะแล้วจีนจะกลับมาลำบากท่ามกลางเขาเรียกว่าอะไรดีกระแส decoupling นะการแบนจีนต่างๆเนี่ยยิ่งต้องเดินสายให้หนักเลยอ่ะอันนี้คือภาพหนึ่งที่หลี่เฉียงมาที่ออสเตรเลียนะฮะผมพาไปดูสถานการณ์ในจีนหน่อยขาหนึ่งเนี่ยหลี่เฉียงก็คุยกับออสเตรเลีย แต่ว่าอีกขาหนึ่งครับน่าสนใจนะฮะนี่ครับคือการประชุมกันเห็นไหมเห็นสามท่านนี้ไหมสามท่านผู้ยิ่งใหญ่เอ่อคนกลางสุดแน่นอนท่านสีจิ้นผิงนะท่านสีจิ้นผิงเปิดฮอนะต้อนรับทางซ้ายมือนะเอ็มมานูเอลมาครองนะครับประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะครับขวาเนี่ยก็เป็นเอ่อ president ของ อี ยู นะครับเออร์ซูล่าวอนเดเยเลนนั่งคุยกันตรงๆเลย คุยกันค่อนข้างยืดยาวพอสมควร แต่ว่าประเด็นสำคัญที่ Financial Times Report เลยนะบอกได้เลยว่าเด็ดนะฮะนี่เป็นครั้งแรกที่สีจิ้นผิงเนี่ยพูดออกมาตรงๆนะพูดออกมาแบบตรงกลางที่ประชุมเลยนะให้ให้กับทั้งสองท่านเนี่ยฟังนะทั้งมาครองเองแล้วก็ทางเออร์ซูล่าเองเนี่ยพูดเลยนะบอกว่าอเมริกาพูดพาดพิงไปที่อเมริกา แล้วบอกว่าอเมริกาเนี่ยพยายามนะฮะที่จะทำให้จีนเนี่ย โจมตีไต้หวันคล้ายๆกับยั่วยุนะให้จีนเนี่ยโจมตีไต้หวันแต่ว่าจีนเนี่ยไม่หลงกลหรอกนะครับไม่ไม่ fall on track หรอกโจมตีไต้หวันนะฮะแล้วก็จะไม่ fall on track หรอกการพูดครั้งนี้ของสีจิ้นผิงนะต่อหน้าท่านผู้นำสองท่านเนี่ยต้องบอกว่าตีความได้หลากหลายมิติมากๆนะเพื่อนๆช่วยกันตีความหน่อยว่าการพูดครั้งนี้มันหมายถึงอะไรนะครับเพราะว่าเราก็รู้ๆกันอยู่นะเรื่องประเด็นเหล่านี้นะความละเอียดอ่อนเรื่องไต้หวันนะครับแต่ว่าถามว่ามันจำเป็นมากน้อยแค่ไหนที่ต้องพูดมาบนโต๊ะอย่างนี้นะโต๊ะการเจรจากลางโต๊ะแบบนี้นะฮะมีการตีความออกไปว่านี่คือการส่งสารจริงไม่ได้ส่งสารถึงท่านสองผู้นำนี่หรอกส่งสารถึงคนอื่นนะไม่ว่าจะเป็นส่งไปที่ไต้หวันหรือส่งไปที่อเมริกาเองขาหนึ่งก็ตีความไปว่านี่คือการเตือนอเมริกาอ้อมๆว่าอย่ามายุ่งกับไต้หวันอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ขาที่สองเนี่ยเนื่องจากประเทศเนี่ยได้รับแรงกดดันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะเรื่องของการให้จัดการไต้หวันอะไรก็ว่าไปนะเราเห็นไล่ชิงเต๋อออกมาให้สัมภาษณ์นะกล่าวปาฐกถาแบบนั้นนะฮะแล้วก็จีนไม่พอใจเนี่ยตอบโต้ด้วยการซ้อมรบนะซ้อมรบหนักด้วยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไต้หวันเองก็เหมือนจะเข้าใจเกมตัวเองนะว่าว่าซ้อมรบก็ซ้อมไปนะแต่สุดท้ายก็ได้แค่ซ้อมรบนะทำอะไรไม่ได้งั้นการส่งสารครั้งนี้นะของสีจิ้นผิงเนี่ยอาจจะหมายถึงการส่งสารไปยังทุกๆคนหรือเปล่าไต้หวันหรือเปล่าหรือว่าคนในประเทศนะฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยว่าทำไมไม่รีบจัดการอะไรเงี้ยว่าเออทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นภาษาบ้านๆนะเล่าแบบบ้านๆเลยคือเหมือนบอกทุกคนว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนของอเมริกาให้เราโจมตีไต้หวันเพราะฉะนั้นเราต้องไม่หลงกลอะไรประมาณนี้นะครับมันจะเป็นข้อ excuse หรือข้ออ้างหรือเปล่าที่ทำให้อ่ะประวิงเวลาหรือผ่อนไปนะนโยบายเรื่องของการทำอะไรหนักๆกับไต้หวันเนี่ยก็จะได้ผ่อนหรือเลื่อนต่อไปนะฮะอันนี้ก็เป็นเกมการเมืองแหละนะชิงไหวชิงพริบกันนะระดับประเทศเนี่ยมันหน้าสื่อมันก็เล่นอย่างหนึ่งนะแต่ว่าฝ่ายปฏิบัติการเนี่ยต้องบอกเขามีการคุยกันนะจริงๆจีนกับไต้หวันเองเนี่ยถ้าลงมาในระดับปฏิบัติการเขาก็มีการพูดคุยกันอเมริกากับจีนเขาก็มีการพูดคุยกันนะถึงผู้นำจะเล่นบทหนึ่งนะครับแต่ว่าผู้ตามเนี่ยด้านล่างเนี่ยมันก็เล่นอีกบทหนึ่งนะมันก็ประสานงานกันได้อยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเหลือรูมหรือเหลือพื้นที่เอาไว้ให้เดินบ้างนะฮะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อาจจะมองได้แล้วกันนะกับการออกมาส่งสารครั้งนี้ของคุณสีจิ้นผิงบนโต๊ะการประชุมแบบนี้เลยงั้นหลี่เฉียงไปออสเตรเลียสีจิ้นผิงเปิดห้องต้อนรับนะฮะอันนี้ก็เป็นการสานสัมพันธ์กันต่อไป